ดึงนิดเดียวเนื้อมาดึงนิดเดียว หมัดหลังเอาดี ดูแค่หมัดหลังดูแค่หมัดหลัง หลังหมัดเดียวเลย อยากดูตะคุยขอตะคุยโอ้ ยที่ไปช่วยดู ช่วยดู
ผลการแข่งขันผู้ชนะ
เอ๊ะมามามาสวยแล้วสวยแล้ว
น้ำเงินพระวัฒน์ศรีสมุทรจากจังหวัด ขอบคุณพี่เล็กก็เป็นจังหวัดวิทยานะครับตอนนี้ก็เข้ามาในวงการกีฬามวยสากลมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าปี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมากขยับล็อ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 ก ขยับมาหน้าแตะมาหน้าแตะขยับเออใกล้ขยับใกล้ขยับก่อนเขาชิง
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่น เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศของประสิทธิ์สุวรรณประทีป ผู้สิทธิที่สามอิทธิพลบัวบกผู้สิทธิที่สี่พันธิวาบุญตนัยและผู้
มาหัวหน้าเลยเอ๊ขยับเลือก เอ๊เอ๊ขยับเลือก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 เอ๊หัวหน้าลงเอ๊ เอ๊เจ็บโอ้ ขยับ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 เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมขยับขยับ
หมดยกที่สอง
หน้าลงหน้าลง เจ็บเอ๊ เอ๊เอ๊เอ๊เอาเงื้อ
รอบชิงชนะเลิศลำดับที่
น้องยังไม่รู้ไง ขยับ โอ้ยจิ้มแคบจิ้มแคบขยับเดินดีมากแย่สวยมากสวยมากขยับขยับขยับอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งขยับหลอกขยับหลอกแย่แล้ว
จังหวัดแม่ฮ่องสอนสมาคมกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอนและสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีนะครับขอเรียนเชิญผู้ฝึกสอนทุกท่านที่ประกาศไปเมื่อสักครู่นะครับโดยคุณพ่อ
หน้าลงหน้าลง เจ็บเอ๊ เอ๊เอ๊เอ๊เอาเงื้อนี่เขานี่ เออ เออ เข้าไม่เข้าไม่เข้าฝีมือฝีมือ เอ๊ ขยับขยับขยับต่อยไม่ต่อยขยับต่อยไม่ต่อยขู่ไว้ขยับขยับ
ของประสิทธิ์สุวรรณประทีป ผู้สิทธิที่สามอิทธิพลบัวบกผู้สิทธิที่สี่พันธิวาบุญตนัยและผู้กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี
ขยับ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 
ขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับ
เข้าไม่เข้าไม่เข้าฝีมือฝีมือ เอ๊ะ ขยับด้วยขยับด้วยขยับด้วยอย่านิ่งอย่านิ่งวิ่งลงชุดขยับไปขยับไป จี้ลำตัว เอออย่างนั้น
ต่อไปเป็นการแข่งขัน
เล่นแพ้อะไรวะ
มวยสากล
มันแพ้ยังไงวะ
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประเภทยุวชนชาย
แพ้ยังไงวะ เย้ เจ็บโอ้ ขยับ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 เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมขยับขยับ
หมดยกที่สอง
มั่นใจน้องวินมั่นใจ
ยกที่หนึ่ง
ประสิทธิ์สุวรรณประทีป
ผู้ชนะ
ผู้สื่อที่สามอิทธิพลสุวรรณผู้สื่อที่สี่พันธิวาบุญตนัยและผู้
เจ็บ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 เออกดหน้าลงกดหน้าลงกดหน้าลงขยับขยับขยับจิ้มขยับจิ้มขยับจิ้มขยับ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 เออ
ยกที่สามยกสุดท้าย
จิ้มเลยจิ้มนะ เออ ไปไปจิ้มไปเออเออเออ
พี่เลี้ยงออก
ฝีมืออย่างนั้นแหละฝีมืออย่างนั้นแหละ
ยกที่สอง ส่วนน้ำเงินธนพัฒน์ศรีสมุทรจาก
พี่เลี้ยงออก
เรื่อยขยับใหญ่เขาไปมันได้อย่าไปนั่นแหละ ต้องขยับขยับเลือกเขาไม่ต้องขยับเลือกรอเขาขยับเลือกเขา เย้
ขอบคุณพี่เล็กก็เป็นคนวิทยานะครับที่ก็เข้ามาในวงการกีฬามวยสากลมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าปี
เย้เย้ดีมากต่อยอย่างนี้ต่อยอย่างนี้ ขยับหน้ากดลงกดหน้าลงกดหน้าลง ขยับด้วยเองอย่างนี้ขยับขยับเริ่มจิ้มลงขยับจิ้ม
รอบชิงชนะเลิศลำดับที่
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่น เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะ
รอบชิงชนะเลิศลำดับที่
เชิญผู้ฝึกสอน ทีมต่อไปนี้นะครับประชุมพร้อมกันห้องประชุมด้านบนอาคารนี้นะครับ จากจังหวัดยโสธร ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่น เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะ
ตั้งใจในยกเดียว ตั้งใจต่อมือเดินยกเดียวหูต้องจับหูต้องต่อยแค่ตรงนี้ จิ้มแค่ไม่ไม่เน้นน้ำหนักเน้นความเร็ว
ประสิทธิ์สุวรรณประทีป
ผู้ชนะ
ผู้สื่อที่สามอิทธิพลสุวรรณผู้สื่อที่สี่พันธิวาบุญตนัยและผู้
จับจิ้มจิ้มลงตัว จิ้มลงบล็อกเลยบล็อกเลยจิ้มตัว
หมดยกสุดท้าย
จับได้ดีขยับจิ้มขยับจิ้มเอาเย้ นั่นหลังเอ้ยขยับด้วยขยับด้วยขยับด้วยอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งลงชุดขยับไปขยับไป ขยับจิ้มลำตัว เอออย่างนั้น ตั้งใจในยกเดียวตั้งใจต่อมือเดินยกเดียวหูต้องจับหูต้องต่อยแคบตรงนี้ จิ้มแค่ไม่ไม่เน้นน้ำหนักเน้นความเร็ว อ่า ก้มหน้าลงก้มหน้าลง อย่าตกใจไม่ตกใจหน้าขยับจิ้มหน้าก่อนเลยหน้ากดลงกดหน้าลงขยับจิ้มหน้าขยับจิ้มลงกดหน้าลงขยับขยับขยับจิ้มใกล้ใกล้ขยับจิ้ม ขยับขยับตัวอกจิ้ม
สโมสรจากทิพยวังอาลัย โรงเรียนอาจสามารถ
เยี่ยมเยี่ยมตบมือหน่อยตบมือหน่อย
สมาคมโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบล
รอบชิงชนะเลิศลำดับที่
น้องยังไม่รู้ไง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขยับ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 จิ้มก่อน ถ่ายหน้าฉันไม่ต้องถ่ายรูป
ที่ห้องประชุมด้านบนของอาคารของห้องประชุมสมาคมเชิญครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่น เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะ
อุบลราชธานี
เลิศกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี
ขยับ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 
ต้องขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับขอ
ขยับ มาจิ้มปุ๊บเลย นี่คือเอาเงื้อมาเอาเงื้อมาซ้ายมาจิ้มแคบ เอาเงื้อมาซ้ายมาจิ้มแคบแล้วจิ้มข้างหน้าแคบเลย จิ้มแคบเลยแคบเออจิ้มแคบจิ้มแคบทำอกอกอก
หมดยกที่หนึ่ง
ครับสโมสรสามโคกสโมสรจังหวัดสมุทรปราการ สโมสรองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนกีฬา
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬามวยสากลยุวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประเภทยุวชนชายระดับ
เล่นแพ้อะไรวะ มันแพ้อะไรวะ แพ้อะไรวะ เอ๊ ขยับขยับขยับต่อยไม่ต่อยขยับต่อยไม่ต่อยขู่ไว้ขยับขยับต่อยไม่เอาตัวแคบ ขยับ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 อย่านิ่งขยับจิ้ม ขยับจิ้มเออจิ้มแคบจิ้มแคบจิ้มแคบเออ ขยับถึงเร็วยกจิ้มขยับ
น้ำเงินธนกฤษพระสุขจากโรงเรียนสามโคก
ถ่ายหน้าเฉยไม่ต้องถ่ายรูป
ของอาคารของห้องประชุมสมาคมเชิญครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ขยับก่อนนะขยับก่อนนะขยับก่อนนะขยับก่อนแล้วจิ้ม ขยับแล้วจิ้มขยับจิ้มขยับแล้วจิ้มเลยขยับจิ้มจิ้ม
มั่นใจนะวีมั่นใจ ยกที่หนึ่ง
ขยับจิ้มจิ้มลงตัว